แจ๊ดเนี่ยนะคะ สามารถติดลูกไวกว่าแอนนาอีกนะคะสำหรับ Mae Joy นะ คนอื่นบ่รู้ เพราะว่า Mae Joy อยู่กับแอปเปิลมาเนี่ยแอนนากับแจ๊ดเนี่ย Mae Joy เห็นความแตกต่างของเขานะคะเนาะ นี่นะคะเนาะ สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกันกับ Mae Joy คือเก่าเนาะ วันนี้อาจสีหัวฟูนะคะ เหงื่อเต็มหน้าแน่จังหน่อยเนาะพอดี Mae Joy สิมาอัปเดตแอปเปิลให้เบิ่งนะคะ ตัวนี้กำลังบ่าย 3นะคะแดด แดดฮ้อนแห้งนะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ พื้นที่ ที่ Mae Joy อยู่เนอะฮ้อนแห้งนะคะฮ้อนอีหลี แบบฮ้อนบ่จักความสิเว้าเลย ที่แดดที่เหงื่อเต็มหน้านี่คือ Mae Joy ต้มบอนให้หมูนะคะ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง Mae Joy กำลังต้มบอนให้หมูนะคะ ไปตัดบอนมาแล้วก็ต้มให้หมูหมูท้องได้2 เดือนแล้วเนาะวันที่ 19นี่ก็2 เดือนเต็มแล้วนะคะเนาะ นอนอยู่ในคอกนั่นแหละเมยซานดำที่ Mae Joy เคยถ่ายคลิปลงให้เบิ่งนะเนาะพันธุ์นี้เลี้ยงง่ายนะคะ หมูดำมันเลี้ยงง่าย มันบ่จำเป็นต้องกินหัวอาหารขุนตลอดนะคะ เขาสามารถกินได้หมดทุกอย่างนะคะ ใบกระถินใบสานะคะ ใบที่เขาต้นสาที่เขาไปทำกระดาษสานะเนาะบอนนะคะบอนนี่ต้องต้ม แต่ว่าใบสาเนี่ยให้กินเขียวๆกระถินนี่ก็ให้กินสดๆเลยได้เนาะ Mae Joy กำลังต้มอยู่ สาเหตุของเหงื่อท่วมหัวเนาะหัวฟูนะคะ เป็นการประหยัดหัวอาหารเนาะประหยัดเพราะว่าหัวอาหารแพงนะคะ ถ้าเราเลี้ยงแบบให้หัวอาหารเนี่ยเราต้องลงทุนสูงเลยแหละ แต่ถ้าเลี้ยงแบบ Mae Joy นี่ก็คือ บ่ได้ลงทุน มากมายนะคะ เนาะเดี๋ยว Mae Joy สิพาไปเบิ่งแอปเปิลนะคะ สาธยายไปหลายแล้วเหงื่อท่วมหน้าเลย นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งต้นนี้ก่อน อันนี้คือต้นแอปเปิลเป็นกิ่งตอนนะคะ ยังอยู่ในกระถางอยู่เลย Mae Joy ยังไม่ได้เอาลงดินนะคะ เดี๋ยวกะว่ากลับมาจากสกลก่อนเนาะ Mae Joy ยังสิเอาลงดิน เพราะว่าเดี๋ยวเอาลงดินแล้วบ่มีคนเบิ่ง บ่มีคนดูแลให้นะคะ มันสิตายบ่มีคนรดน้ำให้เนาะ อันนี้เป็นกิ่งตอนนะคะ แจ๊ดสายพันธุ์แจ๊ดนะคะ นี่เนาะกิ่งน้อยๆต้นน้อยๆนะคะ ถ้าเป็น ภาษาแถวบ้าน Mae Joy เพิ่นกะผู้เฒ่าเพิ่นก็สิเอิ้นว่าเคี่ยวแต่น้อยนะ <laughs> ถ้าเป็นคนเคี่ยวแต่น้อยอ่ะบ่ดีนะคะ <laughs> แต่ถ้าเป็นแอปเปิลนะเคี่ยวแต่น้อยนะเต็มใจให้เคี่ยวเห็นบ่เห็นบ่เดี๋ยวสิได้ห่อแล้วค่ะเดี๋ยวก่อนที่ Mae Joy จะไปสกล Mae Joy ต้องหายังมาห่อเดี๋ยวแม่งสิเจาะ อันนี้มันกิ่งมันน้อยนะคะ เดี๋ยว Mae Joy สิเด็ดลูกนี้ออกเนาะ สิเก็บลูกนี้ไว้ เพื่อที่ว่า สิเอาไว้เบิ่ง <laughs> เป็นแรงบันดาลใจให้เจ้าของ ที่มาถ่ายให้คลิปนี้ก็อยากบอกทุกคนว่าประเทศไทยเฮานะคะ ปลูกแอปเปิลได้ บ้าน Mae Joy เป็นพื้นที่เขตฮ้อนนะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นพื้นที่เขตฮ้อน แต่กระปลูกแอปเปิลได้สามารถติดลูกได้ตอนนี้ยัง ที่ออกลูกยังบ่หลายนะคะ มีอยู่ต้นนี้ที่เคยออกดอกไปแล้วหล่นนะคะ เพราะว่าตัวนั้นมันเป็นกิ่งตา แม่จอยติดตาเนาะ แต่มันถึงเวลาของเขาออกดอกเขาก็ออกมา แต่ว่าเขายังบ่แข็งแรงนะคะ เขาเพิ่งแม่จอยเพิ่งติดตาไปได้บ่ฮอด4-5 เดือนซ้ำเนาะเพิ่งได้แค่2 เดือนเองนะคะ มันก็เลยหล่นไปแต่ว่าต้นนี้มันเป็นกิ่งตอนนะคะเนี่ย อันนี้คือแจ๊ดนะคะสำหรับคนที่ บอก Mae Joy มาว่าเอ็นนามันสิเป็นมาก ติดสามารถติดหมากในไทย ติดลูกในไทยเนาะเดี๋ยว Mae Joy จะพาไปเบิ่งแอนนานะคะ แอนนาก็ติดนะคะ แต่ว่าจะติดง่ายกว่าเท่าที่ Mae Joy อยู่กับแอปเปิลมานี่นะคะ เพราะว่าแค่ Mae Joy เอาตาของเจสมาติดตามันก็ยังออกดอกแล้วเลยนะคะ เดี๋ยว Mae Joy จะพาไปเบิ่งแอนนา เนี่ยแอนนานะคะ อันนี้คือต้นแอนนา เห็นบ่ ต้นนี้7 เดือนนะคะ ตอน Mae Joy ซื้อมา อันสองต้นนั้นคือที่ Mae Joy เพาะเม็ดนะคะ มันเป็นแอปเปิลคล้ายๆ Mae Joy ก็บ่รู้ว่าแอปเปิลหยังแต่ว่า Mae Joy ถามคนที่เขาหูจักนะเขาบอกว่ามอลิงเมอร์ตัน มอลิงเมอร์ตันมันเป็นต้น มันเป็นแอปเปิลป่าเพื่อนว่าแบบนี้นะคะ มัน เขาใช้เป็นต้นตอแต่ Mae Joy ก็รู้สึกว่า ใช้เป็นต้นตอได้ดีนะคะ ต้นนั้นเห็นบ่คะ ต้นตอเมอริงเมอร์ตันที่เขาว่านั่นแหละ Mae Joy เอามา Mae Joy โตนแล้ว Mae Joy มาเสียบกิ่ง ตัวนี้รัสเซียนะคะนี่อีกใส่อันนี้ Mae Joy เสียบกิ่งเองต่อกิ่งเองนะคะเนาะ นี่เอาลงดินได้ ประมาณเดือนนึงนะคะ นี่เห็นบ่เนี่ยเป็นกิ่งที่ Mae Joy ต่อกิ่งเองนะคะสองกิ่งเป็นรัสเซียเนาะ Mae Joy แต่ต้นต่อเป็นต้นต่อตัวนั้นนะคะ ตัวที่ Mae Joy เพาะเม็ดไว้นะ เพราะว่าเขา ทนแล้งทนฝนทนความชื้น ถึงสิแล้งแห้งขนาดใดบ่ได้รดน้ำเขายังบ่ตายนะคะ ถึงสิชื้นขนาดไหนพื้นที่ตรงนี้เคยน้ำท่วมนะคะ เขาก็บ่ตายเนาะเพราะ Mae Joy ก็เลยคิดว่า เอาสายพันธุ์นี้เป็นต้นต่อเพราะว่าใหญ่ไวพร้อมนะคะเจริญเติบโตได้ดีเนาะหารากหลายเนาะ Mae Joy ก็เลยเอาต้นนี้เป็นต้นต่อนะคะ เห็นบ่พอเอามาเสียบใส่มาต่อกิ่งใส่กับตัวนี้เป็นรัสเซียนะคะ มันเห็นให้กิ่งที่เราเอามาเสียบนะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ต้นพุ้นนะคะรัสเซียคือกันนะคะ เนาะอันนี้แอนนานะคะแอนนานี่7 เดือน อันนี้เป็นกิ่งเล็กๆเลยที่ซื้อมานะคะ เป็นกิ่งโตนที่ Mae Joy ซื้อมานะคะ เนี่ยคือกิ่งนี้ ที่จริงอายุของเขาได้แล้วนะคะ อายุ2 ปี สามารถติดผลได้แล้วเนาะ อันนี้มันแตกเองที่ Mae Joy เอามาดูแลนะคะ ทีแรกอยู่ในกระถางได้ ประมาณเดือนนึงนะคะ Mae Joy อยู่ในกระถางได้เดือนนึง Mae Joy ก็เลยทีแรกสิปลูกไว้ในกระถาง แต่เบิ่งแล้วอ่ะ พืชที่อยู่ในกระถางกับอยู่ในดินอ่ะ มันอยู่ในดินมันสิใหญ่ไวกว่าเจริญเติบโตได้ดีกว่านะคะเนาะ Mae Joy ก็เลยตัดสินใจออกจากกระถางพอออกมาจากกระถางนะคะ แป๊บเดียว แตกกิ่งมาเนี่ยนะคะ1 2 3เห็นปะแตกกิ่งมาหลายเลยนะคะอันนี้นี่แค่กิ่งตอนที่ซื้อมานะคะนี่ แต่ว่ากิ่งเนี้ย อายุเขาได้2 ปีแล้วนะคะ เขาสามารถติดผลในเฮาได้แล้วนะคะ เนาะ เห็นบ่แอนนายังบ่ติดเลยกิ่งใหญ่นะคะ กิ่งใหญ่กิ่งงาม แต่ก็ติดหมากในไทยคือกัน มีหลายสายพันธุ์นะคะ ที่สามารถติดหมากในไทยในพื้นที่เขตร้อนเนาะ นี่เห็นปะอันนี้ Mae Joy ตอนไว้แล้ว ตอนออกไว้แล้ว แล้ว Mae Joy ก็สิเฮ็ดทรงผมนะคะ รอลุ้นว่า ช่วงเดือน ธันวาเขาจะออกอีกนะคะ เนี่ย รอลุ้นกันนะคะเนี่ย อันนี้คือแอนนานะคะ เบิ่งใบ อันนี้คือแอนนายังบ่ทันออกมาเลยกิ่งตอนคือกันเนี่ยเห็นบ่ซื้อมา แต่ว่าตัวนั้นเป็นแจดอะออกแล้วเคย Mae Joy เคยเอาติดตาใส่ต้นพุ่นนะคะ ที่เขาออกดอกนะ ก็ยังอยู่นะคะ กิ่งที่ตัดอันนี้เป็นกิ่งที่ซื้อมาใหม่นะคะ ลงดินได้ เกือบอาทิตย์แล้วนะคะเนาะนี่ อันนี้แพทดิเซีย ที่ Mae Joy เลือกสายพันธุ์นี้เพราะว่าสายพันธุ์นี้นะคะ เขาสีผสม พันธุ์เกสรของเขาเขาสีผสมพันธุ์ในตัวของเขาเอง แล้วก็สามารถเฮ็ดให้ เกสรต้นอื่นติดพันธุ์ได้ว่าผสมพันธุ์ได้นะคะ นี่ตัวนี้ Mae Joy ก็เลยเลือกตัวนี้มาไว้ ความตั้งใจนะคะ สิเก็บกิ่งนี้ไว้สิตัดกิ่งนี้ออกเอาไปเสียบ ไปต่อกิ่งกับต้นอื่นเพื่อขยายสายพันธุ์นะคะเนาะ Mae Joy เสียเก็บแค่กิ่งนี้ไว้นะคะ แต่ Mae Joy ขอรอสักพักก่อนเพราะว่าเขาเพิ่งลงดินไปเนาะเขากำลังแตกตาให้เขาแตกตาดีๆก่อนเนี่ยนะคะ นี่เขากำลังแตกตาเนาะนี่คือแอปเปิลคร่าวๆในสวนนะคะ ส่วน กิ่งเสียบกิ่งติดตามีหลายอยู่นะคะ ข้างบนกำลังอนุบาลอยู่ นี่เนาะเห็นบ่คะแอนนา7 เดือน อันนี้แอนนา7 เดือนนะคะ ได้7 เดือน แจ๊ดที่แม่จอยเสียหมอรัสเซียตัวนะ เสียบ ต่อกิ่งนะคะ ลงดินได้ประมาณเดือนนึงเห็นบ่กิ่งพันธุ์ที่แม่จอยเพาะไว้นะเขาเฮ็ดให้ต้นอื่นอะ เจริญเติบโตได้ดีอีหลีนะคะเนาะ นี่เดี๋ยวกลับมาเบิ่งแจ๊ดของเฮาใหม่นะคะ ที่ติดลูกนี่นะคะถึงเขาสิเป็นกิ่งน้อยต้นน้อยนะคะนี่นะคะถึงเขาสิเป็นกิ่งน้อยเป็นต้นน้อยที่อยู่ในกระถางแต่ว่าอายุของเขาเนี่ยกิ่งของเขาเนี่ย ก็คือมันพร้อมที่จะออกดอกแล้วเขาก็ออกดอกนะเพียงแต่ว่าเขาอยู่ในกระถางเนี่ยเห็นบ่ว่าต้นไม้ที่อยู่ในกระถางเขาสิ หาอาหารได้บ่ดีนะเราต้องดูแลสุดๆนะคะต้นไม้ที่อยู่ในกระถางเขาถึงสิแบบใหญ่ไวอุดมสมบูรณ์อย่างแบบนี้เนาะนี่นะคะเห็นบ่ ตาดอกทั้งนั้นเลย นี่นะคะเดี๋ยวก็เด็ดดอกนี่เห็นแมงวันมาแล้ว เดี๋ยวต้องได้มาห่อแล้วนะคะเดี๋ยว ส่งจิตส่งใจนะคะอยากเก็บไว้แล้วก็ อยากเอาไว้เบิ่งอยากเก็บไว้เบิ่งนะคะบ่อยากเด็ดออก อีกใจนึงก็อยากเด็ดออกนะคะแต่ก็ฮู้แล้วว่า สายพันธุ์เนี้ยแจ๊ดเนี้ยนะคะ สามารถติดลูกไวกว่าเอ็นนาอีกนะคะสำหรับแม่จอยนะคนอื่นบ่รู้เพราะว่าแม่จอยอยู่กับแอปเปิลมาเนี่ยเอ็นนากับแจ๊ดเนี่ยแม่จอยเห็นความแตกต่างของเขานะคะเนาะ นี่นะคะเนาะสำหรับคลิปนี้แม่จอยเอามาอัปเดตให้สำนี้ก่อนนะคะสำหรับแอปเปิล ที่หลายๆคนถามเข้ามาว่าตอนนี้เป็นอะไรแม่จอยยังปลูกคือเก่าอยู่บ่ก็ยังอยู่ยังปลูกคือเก่านะคะยังอยู่กับแอปเปิลคือเก่ายัง เริ่มขยายพันธุ์เรื่อยๆเนาะ เดี๋ยววันที่ อีก 2-3 มื้อแม่จอยไปสกลแม่จอยก็สิเอาต้นต่อที่แม่จอยเสียบ ยอดต่อกิ่งไว้นะคะไปลงที่สวนอยู่สกลนำเนาะสิขยายสวนที่สกลนะคะ สิได้มีกินพออยู่ทั้งพ้นก็สิได้กินคือกันเนาะ นี่นะคะ อยู่ในกระถางเดี๋ยวกลับมาจากสกลคอยย้ายเนาะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากไว้สำนี้ก่อนนะคะถ้าใครสนใจอยากปลูกแอปเปิลปลูกเลยนะคะ ปลูกเลยหาสายพันธุ์มาปลูกเลยบ้านเฮาปลูกได้นะคะตลาด ของแอปเปิลยังกว้างขนาดเลยเฮาสามารถเห็นได้นะคะบอกว่าสิเป็นการขายต้นขายผลตลาดเขายังกว้างขนาดเลยในประเทศไทยเนาะยังมีบ่อกี่สวนดอกค่ะ แต่ก็มีคนปลูกอยู่แต่ มีบ่หลายนะคะในประเทศไทยปลูกเลยตอนนี้ยังบ่สายเนาะเขาให้ผลผลิต ปีนึงเขาก็ให้ผลผลิตแล้วนะคะนี่ ถ้าต้นแข็งแรงสมบูรณ์นะคะเนาะสำหรับคลิปนี้เอามาไว้ฝากไว้สำนี้ก่อนนะคะแม่จอยก็ต้องขอลาไปแล้วกะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งไว้พร้อมเพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่มาอัปเดตให้เนาะสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ